วัด มาที่นี่อุ้ยมีความสุขจังเลยอะวันนี้วันได้ทำบุญ ได้ทำบุญได้ทำบุญ สาธุค่ะ คุณสิริพร คุณสิริพรบอกว่าคุณยูโรฮะแกเก็บอะไรไม่รู้ เก็บผลไม้ในวัด <laughs> คุณพรสวัสดีนะจ๊ะ ไปดูซิพี่อาชิเก็บผลไม้ในวัด พระฉันข้าว เดี๋ยวตัดภาพไปที่ เก็บอะไร เออ ผลไม้ที่สวงสวรรค์ ไหน คืออะไร
มะขามป้อม
เอาไปดอง ใช่ไหม กินแล้ว
มากินเลยกินสดๆเลยกินน้ำอร่อยชุ่มคอไม่รู้
กินน้ำอร่อย อืมมาชิมสักลูกสิ
ไม่ใช่
พี่ยูโรไปดูห้องน้ำไหมห้องน้ำงานกฐินเราไงเห็นไหม
เหรอ
เนี่ยที่สร้างอะ
อืม ใครเอาไหนบอกไม่วันพระไม่สร้างไง
เอาวันมันคนเราเขตกัน
อ๋อไม่
อ๋อเหรอ
เขต
อันนึงว่าจะปะดู
บ้านม่วงอนาวานอน
อ๋อ
บ้านนี้แต่บ้านพระนะไม่ได้ห้ามทำได้ทุกอย่าง
เหรอ เออดีเนาะ
ยิ่งได้บุญใช่
โอ้
ทำงานก็ยิ่งทำเยอะๆยิ่งได้บุญเยอะ
เนาะ
มาวัดก็มาเยอะๆได้บุญเยอะ
ไหนคนที่ เออไม่ต้องพูดถึง <chuckles> ไม่ต้องพูดถึง <chuckles>
โห นี่ไงที่ว่างานกฐินเราที่ว่าอยากได้ห้องน้ำแม่บ้านเขาอยากได้มันไกลเห็นไหมพี่โรตรงโน้นห้องน้ำน่ะ
เออเออเออ เออเออ เนาะ เออเออไกล
แล้วก็มีอีกหนึ่งมีอยู่นะมีอยู่โน่นแม่เขากลับบ้านเวลามา
ดีเนาะ อืมดี
มีงานมีอะไรเขาก็อยากได้ตรงนี้ไงก็เลย
อืม เออเขาทำห้องน้ำสวยดีจัง
งานกฐินไงงานกฐินก็เลยได้สร้าง
ห้องน้ำทำดีเนาะ
ทำดีเหรอ
เนี่ยดีสิ เพราะว่า
อืม
ชอบแบบเนี้ยไม่ต้องแหงนสูงไง
ใช่ไม่ต้องสูง
ไม่ต้องทำเพิงหมาแหงนสูงไง ชอบแบบนี้
อืม
สวยจัง อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราก็ได้ร่วมบุญด้วยนี่
ใช่พี่ยูโรก็งานกฐินก็ร่วมด้วยกันแล้วก็ที่เหลือนี้ก็จะมาต่อเติมตรง
ปลื้ม เนาะ เลิศ เออเออเออ
เนี่ยกรรมการจะมาต่อเติมตรงบันไดไงเวลา
โอเคดี
หรือ
พี่จะมานานแล้วนะตอนที่พี่มาไม่ถูกพี่ก็ลืม
ฝน เหรอ ฝนน่ะเห็นไหมมันที่เราเดี๋ยวนี่พาเดินไปดู
อือฮึ
บันไดอ่ะที่พี่โรเห็นไหมน่ะ
อือฮึ
ตรงทางขึ้นอ่ะเวลาฤดูฝนอ่ะมันจะเปียกไง
อืม อือฮึ
เวลาแม่มาวัดเดี๋ยวเขาจะมาวัดบ่อยนะวันพระนะเพราะว่า
อืมอืม
มันเข้าพรรษาไง
อือฮึ
ใช่ไหม เราก็อยากได้แบบนี้ไง
เนาะ
แต่ว่ามันยังไม่พอไงปัจจัยต้องทำทั้งนั้นก่อน
นี่นะ ทำไปเรื่อยๆอือฮึ
ตรงนั้นน่ะพี่ยูโรใช่ตรงนี้แล้วก็ฝั่งนั้นนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ถ้าเสร็จตรงนั้นแล้วก็เราก็จะทำประตูไง
อือฮึ
พี่เราสังเกตไหมคุณหมาขึ้น
เออ
<laughs> เนาะแต่ว่าทำอันนี้ก่อนมันสำคัญกว่า
เออ เออ
มุงบันไดก่อนทั้งสอง
ทำไปก็บอกเดี๋ยวจะช่วยปัจจัยด้วย
ฝั่ง สาธุค่ะ <laughs> เนาะ
สร้างบุญ อือฮึ
ก็ลุงมาช่วยทั้งนั้นเลยเห็นไหมกับ FC ลุงป้าแล้วก็
อือฮะ ดี
ชาวบ้านเรานี่ไง
FC ลุงพลใจบุญตาย
ใช่ ที่ลุงพลมาช่วยครั้งแรกนี่ไงเทลานนี่ไง
บอกขอให้บอกอะไรช่วยได้หมดเนาะ
รอบๆ
ลงทุน กำลังบุญกำลังแรง
แล้วก็ตรงนี้ก็ใช่นะคะตรงนี้ก็ใช่ FC ลุงป้ามาร่วมใช่เพราะว่ากฐิน
เนี่ยนะโอ้ดีมาก พัฒนาดีจัง
ปีแรก ตรงนี้ แล้วก็
อืม
งานผ้าป่ามั้งตรงนี้แล้วก็
ลุงพลมานี่ได้เยอะเนาะ ได้เยอะ
ใช่ ใช่
FC ลุงพลเนี่ยโอ้โฮสุดๆยอดเลยเนี่ยนี่สวยมากเลยโดมตรงนี้
FC ลุงช่วยด้วยไงหนูก็ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยใช่นี่ก็อยากได้แบบนี้ก็เลยบอกคุณลุงไป
เนาะ เลิศมากเลยอะเออ
คุณลุงบอกว่าจะทำให้รอบเลยก็เราก็ทำไปทีเล็กๆน้อยๆ
เลิศๆ อืมทำน้อยๆไปอืม
ถ้าทำรอบนี้เราจะไม่ได้กางเต็นท์ไงพี่ยูโร
ชาวบ้านเป็นยังไงบ้างความคิด สัมภาษณ์ ชาวบ้านเป็นไงบ้างที่ได้เห็นลุงพลมาสร้างมาอะไรเงี้ย
ชาวบ้านเรา โอ้ นะคะ
เขาคิดยังไงมั่งมีคนอะไร
ชาวบ้าน เขาคิดยังไงล่ะคะพี่โยก็ดีนะคะไม่มีชาวบ้านก็ไม่มีอคติอะไรกับคุณลุงใช่ก็ยังเหมือนเดิมเ
เหรออืมๆ
ตัวได้
ห็นไหม
อืม
อย่างว่าตัวได้อย่างว่ามาแจกได้เพิ่นมาแจกให้เรา
อือฮึ
นี่ได้5 อันเดี๋ยวจะให้ย่าแล้วแต่ย่าจะให้ใคร
อือฮึ
บ่
เนี่ยเดี๋ยวนี้จะเอาให้อยู่ในแต่
อือฮึ
บ่เพิ่นว่ามันก็เรียกว่าเอออันซุปอัน
ตั้ง
เอ็ดบัญชีซุเพิ่น
ไม่ใช่บอสนี่ไม่ได้ให้นี่เอามาให้แม่ลงวัด
อืม อือฮึ ดี
เดี๋ยวนี้ตั้งกล้องก่อน
สุดยอด
ไม่เป็นไรนะคะพี่โยชาวบ้านนี้ก็ธรรมดานะคะไม่มีอคติอะไรแล้วก็
อือ อืมๆเหรออือฮึ
พี่โยก็สังเกตเวลามีงานปู่บ้านนี้ก็ไปเหมือนเดิม
อือฮึๆ
ตั้งแต่ลุงพลมาอยู่ปีแรกประดับผ้าปีที่2ปีที่3ก็เหมือนเดิมค่ะเรายัง
อืม อือฮึ
เหมือนเดิมค่ะ
อืมดี
เคยคิดยังไงกับลุงก็คิดอย่างนั้นนะคะ
ดีๆ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเรา
อือฮึ
มีความเชื่อมั่นนะคะพี่โย
อือฮึ
แล้วก็เชื่อมั่นในตัวลุง
จ้ะ
ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่รู้จักลุงมาบ้านเราก็พัฒนาขึ้นเยอะๆก็ขอขอบคุณนะคะ
ใช่ๆ
ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแตนขอบคุณลุงพลป้าแตนมากๆเลยนะคะ
อือฮึ อือฮึสาธุด้วย
ขอบคุณค่ะ นี่ก็นับถือป้ากับลุงมากเลยนะคะเพราะว่า
อือฮึ
ก็ทำให้ชาวบ้านเรา แต่ว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคะพี่ยูโร
ใช่ เนาะ
ตอนแรกอ่ะยังไม่มีเนี่ยพื้นไม่มีนะคะเป็นพื้น
ไม่มีอะไรเนาะ เหรอพื้นนี้ก็ใหม่เหรอพื้นนี้ก็มาเหรอ
ดิน ใช่พื้น ดินเลยหนูก็บอกว่าคุณลุงช่วยได้ไหมหนูอ่ะ
เออพี่จำได้อยู่ตอนที่มาเทปูนกันเยอะๆอะนะ
ใช่เทปูนก็ลุงมาช่วยนะเทปูน
แต่ก่อนยังมีแค่ศาลานี่เหรอ
ใช่ค่ะ
อืมตก
ใช่
แต่นี่มา
ก่อนก็มี
ทาสีเพิ่มไหม
ค่ะทาสีเพิ่มก็ได้เงินจาก
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
กฐินใส่ทีก็ฝ้าด้วยนะคะพี่ยูโร
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยเนาะ ดีจัง เนาะ
เพราะว่าเราทำต่อเนื่องกันของเราตรวจสอบได้ทุกอย่างเพราะว่า
ใช่ เออๆๆเออๆๆ
เราเอาเข้าบัญชีกลางนะคะแล้วก็ทำฝ้าแล้วก็โคมไฟก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก
อืม
FC ลุงป้าเหมือนกันนะคะ
อือฮึ อืม
พี่นันทนาค่ะพี่นันทนาดาลินแสงเดือนนะคะ
อืม อืมดี
โคมไฟแล้วก็พัดลมนี้ก็ของพี่นา
อนุนา อืมอนุโมทนาบุญทุกคน
ใช่แล้วก็มีพัดลม
ดี
ตั้งนะคะ ตั้งอีกสองตัวนะคะซึ่งถ้ามีงานแล้วค่อยเอามาไง
ปลื้มเนาะ
ค่ะ ก็โอ้ยนี่ก็ดีใจนะคะ
มาครั้งแรก <chuckles>
ค่ะ ก็เพิ่งทำตอนที่ลุง
คิดว่าจะมาดูนานแล้วมาไม่ถูก <laughs>
เหรอคะ ตอนที่ลุงยังไม่ได้มายังไม่ได้รู้จักลุงก็ยังไม่ได้พื้น
เออ เออ อา
ฝ้าก็ยังไม่ได้
อืม
โคมไฟก็ยังไม่มีนะคะ
พี่ก็ดูอยู่ในไลฟ์สดนั่นแหละ
เหรอ
ที่ทำเนี่ย
ค่ะตรงนี้จะได้เทพื้นแล้วก็ได้ทำฝ้ามีโคมิไฟมีพัดลมแล้วก็
เล ศ ดีๆ ๆ ๆ
ต่อโดม แล้วอันสุดท้ายที่เราทำเราก็นี่ไง
อือ ๆ ๆ
ผ้าป่าที่กฐินที่ป้าแตนกับน้องโอมมาร่วมนะคะ
เลิศ เลิศค่ะ
ค่ะ
ดี
ดีใจนะคะชาวบ้านก็ดีใจ
เหรอเออ
ก็รัก มากเลยนะคะ
ดี ๆ ๆ
เวลาป้าแตนไปเยี่ยมกลุ่มแม่บ้านแล้วก็แม่ๆเขาก็จะฝากนี้ไปเยี่ยมด้วยนะคะตอนนี้ก็จะส่งข้อความไปเพราะว่าเราไม่ได้ไปเนาะ
อือฮึอืม อืม
ก็เลยบอกว่าป้าแตนฝากเยี่ยมด้วยนะกลุ่มแม่บ้านแล้วก็ชาวบ้านนะคะฝากเยี่ยมลุงด้วยส่งกำลังใจให้ลุงค่ะ
อืม อืม เดี๋ยวก็มาแล้ว
ไปที่เราจะกลับหรือยังเนี่ย กลับตอนไหนเนี่ยทานข้าวด้วยกันไหมหรือว่ายังไง
แล้วแต่
เหรอ
แล้วแต่
วิ่งค่ะ เพราะว่าวันพระก็วิ่ง
ให้ผู้ใหญ่บ้านเอามาลงสองรถเด้อส่งห้องน้ำ
ได้ค่ะได้
สองรถ
แล่นไปบ้านพี่แหน่เปยัง เฮ้ย
เอาวันพระไง
เอาอีกแล้ว <laughs> แต่ที่นี่ได้ใช่ไหม?
ได้ไม่ได้อันนั้น
โอ๊ย งึดหลาย
บ้านนี้น่ะ ได้ไม่ได้มีอะไร
อ้าว บ้านอินแปงก็เป็นเหรอ?
เป็น
เหรอ
ค่ะ
อุ๊ย
<laughs> มีห้องน้ำเราก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจไงพี่ลม ถึงเราจะเป็นส่วนเล็ก
เลิศเนาะ
ๆ เราก็ได้พัฒนาร่วมกันไง เป็นสายบุญด้วยนะคะ
จะขายที่นู่นมาอยู่สรศรีดีไหมเนี่ย <chuckles>
ใช่ จะเป็นสายบุญไงตอนที่มีงานองค์ปู่
เออนิด
งานปู่นะคะที่
จะขายที่นู่นมาอยู่สรศรีดีไหม
อ๋อ งานปู่ที่ปู่เสียนะแม่สาครก็มาช่วยนะกับลุงพลน่ะ
เนาะ อ๋อเหรอโอ้แม่สาครใช่ใช่ใช่
แม่สาครมาทำเขาเรียกอะไรน่ะทำไม่เล่นอ่ะ20,000เลยนะ
เออ ฝากสวัสดีแม่สาครด้วยนะ
ได้ค่ะ
อื แม่สาครอยู่ไหนเนี่ย
คุณแม่สาครเขาก็
เนาะ
ฝากกระเป๋าให้พี่ลงใช่ไหมใบหนึ่งอ่ะใช่เพราะว่า
นะใช่เออ
ของนี้เนี่ยเป็นลายพญานาคของเขาเป็นลายเนี่ยนะ
ครั้งแรกเลยนะที่มีคนเอาอะไรให้ <laughs> ดีใจมาก
ค่ะ เหรอ ของนี้น่ะเป็นลายพญานาคนะแต่ว่าของแม่สาครจะใบใหญ่กว่าของนี้นะ
เออเออเออ
แต่เดี๋ยวอะไรนี่ป้าอะไร
ขอบคุณนะคะ ใครเนี่ย อืม